สวัสดีครับเป็นพี่ได้ยินเสียงผมไหมครับโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดที่ผ่านมาที่ก่อนวันดีใจมากๆเขาผมคือไม่คิดมาก่อนเลยว่าผมจะได้มีโอกาสได้มาร่วมแต่กับปิ๊กปักเพราะว่าผมช่วงแรกผม ครับเล่นแบบเล่นแบบสองครับเล่นแบบไทยๆครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ทำคอนเทนต์แต่ว่าช่วงนี้หลังๆมาผมเริ่มทำคอนเทนต์เองครับผมทำด้วยอะไรก็ได้ที่ชอบะไรก็ได้ถ้าถ้าช่วงนี้จะมีคอนเทนต์ทำกับข้าวคนระับที่ผมชอบทำทำขนมทำอาหารแล้วก็จะเป็นคอนเทนต์แบบอาจจะมีเล่นกีตาร์บ้างแล้วก็อาจจะแบบแจมๆอะไรอย่างอื่นบ้างก็เป็นความชอบส่วนใหญ่ก็เป็นความชอบของผมเองครับ ถ้าเกิดว่าสำหรับผมเองอ่ะติกติกก็ให้อะไรผมเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นแบบข้อมูลความรู้อะไรตอนนี้ผมเชื่อว่าทิกตอกอ่ะแทบจะเป็นแบบการค้นหาฟอร์มัในใหม่แล้วคน,คนไม่ต้องคุ้นเคย่องแล้วตอนนี้ขยันขย,ยากรู้อะไรส่วนนิดๆทิกติกก็เป็นหนึ่งในนั้ำของการขนมแล้วก็ผมก็เป็นครีเอเตอร์ด้วยตอนนี้ก็แบบได้ทำคลิปได้เผยแพร่แบบว่าแบบแบบทำ,ทำ,ท,ำทำชอบ เรื่องวาระทั้งห้าครับผมยังไงก็เพิ่งดําเนินเรื่องมาแค่แบบช่วงแรกเองครับผมยังยังไม่ถึงกลางเรื่องเลยอยากจะให้ติดตามชมกันอีกยาวๆครับผมตอนเรื่องวาระทั้งห้าครับน่ากลัวเรื่องอะไรกันนะโอ้โหอ่าเป็นเป็นละครที่ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าสะท้อนสังคมได้ไหมแต่ผมเชื่อว่าวาระทั้งห้มันจะให้แง่คิดในหลายแง่คิด